จ้ะพี่น้อง พอเติมน้ำมันเสร็จแล้วกะตอนนี้กะนิรมนต์กะสิท่าเอารถเข้าไปล้างจ้ะ ขอล้างรถให้ลูกสาวลูกชายกันพี่น้อง คิวขยาวทนอมาเนี่ย ให้พ่อใหญ่แล้วเข้าไปจ่ายเงินพี่น้อง ปั๊มน้ำมันเอสโซจ้ะพี่น้องจ้ะ เอารถมาล้างเอาลูกชายมาล้างมาเนี่ย สกปรกหลายขี้ฝุ่นเต็มพี่น้องคนเห็นฝุ่น แต่มันล้างแต่ข้างนอกอยู่เนี่ยพี่น้องเครื่องมันนะ จ้ะพี่น้องอ่าพ่อใหญ่แล้วก็ ไปจ่ายเงินค่าน้ำมันมาแล้วก็ไปซื้อ ตัวที่จะเข้าไปล้างรถนี่จ้ะตรงนี้จ้ะ มันจะมีรหัสเป็นไปกดรหัสเข้าจ้ะพี่น้อง ก่อนที่เราจะรถเข้าไปล้างจ้ะ ตามนี้ได้จ้ะพี่น้อง กดตามนี้จ้ะ ตอนนี้ก็รอค่ะเหลือเหลือคิวอีกรถอีกคันหนึ่งพี่น้อง เหลือรถอีกคันหนึ่ง รอคิวรอคิวคิวยาวเนี่ย เหมือนว่ามันจะลงโฟมพี่น้อง ตอนนี้ก็จะเป็นคิวหนูแล้วจ้ะ กำลังจะรถเข้าไป ให้เจ้าออกก่อน ไปแล้ว มามาล้างรถน้ำนูเด้อ <laughs> เสียงจะดังจักหน่อยเด้อพี่น้อง มันกำลังลงโฟม สวัสดีสวัสดีจ้า นี่ละมนก็เอารถมาล้างพี่น้องเอ้ย มันดำมันสกปรกแหงเห็นไหมจ้ะ มันดำสกปรกแหงมาเลยพี่น้องเอ้ย ขี้ฝุ่นหลาย เสียงจะดังเด้อพี่น้อง ได้ยินป่ะจ๊ะ สกปรกแหงขนาดเลยเว้ย แต่กี่ฝุ่นพี่น้องเต็มอยู่รถเนาะ นะ บ้านเราเขาจะจัดการให้เลยเนาะเพียงแต่เอารถเข้าไปจอดปุ๊บเขาเช็ดให้เบิดเนาะ ตกใจหมด <laughs> หาม นานๆเอารถมาล้างเทื่อนึงพี่น้อง ตั้งแต่ซื้อรถคันนี้มาหนูยังบ่เคยเอารถคันนี้มาล้างจักเทื่อมีแต่ผัวมา ค่ะเด้อ Blåser eller? Nej, en gang till för อันนี้จะเป็นรอบสอง ฉีด สกปรกแฮงพี่น้องเอ้ยรถเนาะ บ่ล้างบ่ได้ตอนตอนหิมะลงแล้วเขาเจ้าโรยน้ำเกลือพี่น้อง มันสิไปกัดใต้ท้องรถเฮาอะนะ แล้วมันสิเป็นสนิมไวรถนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวก็อิ่มแล้วเนี่ย เสียงดังด้วยจ้ะพี่น้องเสียงดัง เสียงจะดังหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นระบบแบบเป่าเลยจ้ะรถรถจะเป่ารถให้มันแห้งนะจ๊ะพี่น้อง เครื่องตัวนี้จ้ะ Last one ครับ sister คันดูหนละ โมเสสเป่าเลยพี่น้องก็เจ้าสิเป่าให้มันแห้งนะจ๊ะ เป่าน้ำออกเลยพี่น้อง เป่าน้ำออก เป่าน้ำบอกกับพี่น้อง <laughs> บางหนูว่า เป่าให้มันแห้งก็บ่ว่าเนาะเป่าน้ำบอกฉัน <laughs> โอ้ยอยากบอกก็บอกบ่ถึง จะได้การคลิปล้างรถก็ขอฝากเอาไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ้านิรมนโบซิโล Channel ก็ขอฝาก ไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้นิรมนโบซิโล Channel หน่อยเด้อจ้ากับคลิปล้างรถ ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้ะพี่น้องสวัสดีค่ะบ๊ายบาย